พาไปดูแนวคิดสุดเจ๋งของเกษตรกรเมืองสงขลาหันมาปลูกมังคุดแซมในสวนยางพาราเพิ่มรายได้สองทางค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ เกษตรกรอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลากำลังใช้ไม้สอยผลมังคุดที่ปลูกอยู่ภายในสวนยางพารานะคะ อยู่ที่บ้านดอนขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะสวนนี้เนี่ยเป็นของ นายก็เหล็กแล้วก็นางฝีเยาะนะคะ เป็นเกษตรกรเมืองสงขลาสองสามีภรรยาเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการหันมาปลูกมังคุดแซมในสวนยางพาราบอกว่า
มังคุดอยู่ในพื้นที่ถ้าเขาไปหลายแล้วอยู่ไม่ไม่เต็มจ่ายนะ
เกิดจากตัวเองและครอบครัวทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกยางพาราบนเนื้อที่ หก ไร่ ก่อนประสบปัญหายางพาราราคาไม่แน่นอน และช่วงที่ฝนตกก็ไม่สามารถกรีดยางพาราได้ จึงมีแนวคิดว่าควรจะหาพืชมาปลูกร่วมกับยางพาราดีกว่า แต่ต้องเป็นพืชที่ไม่ส่งผลกระทบกับยางพารา แล้วก็มาลงตัวด้วยแนวคิดปลูกมังคุดร่วมกับยางพารา เริ่มจากนำต้นมังคุดมาปลูกจำนวน หกสิบ ต้นในพื้นที่สวนยางพารา หก ไร่ หลังจากปลูกมา หก ปี มังคุดเริ่มให้ผลผลิตทำให้ในสวนของตนมีทั้งยางพาราและมังคุด ขณะนี้มังคุดเริ่มทยอย ให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะทำให้แต่ละวันสามารถเก็บผลมังคุดประมาณ ยี่สิบ ต้นสลับกันไปทุกวัน วันละ ยี่สิบ ต้นได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม มีลูกค้ามาซื้อถึงสวน แล้วก็นำไปส่งขายให้กับเพื่อนบ้านในชุมชนที่สั่งจองเอาไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ เรามาดูราคากันสักหน่อย ราคาขายกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ทำให้ตัวเองและครอบครัวมีรายได้เพิ่ม นอกจากการขายน้ำยางอีกประมาณวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะคะ นายก้อเหล็กแล้วก็นายฝีเยาะนะคะ ก็บอกถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยนะคะว่า ถ้าใครกำลังประสบกับปัญหาราคายางพาราไม่แน่นอน แนะนำลองหันมาปลูกพืชร่วมกับยางพารา เพื่อสร้างรายได้สองทางกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ